ที่หนูสุดท้ายแล้วแต่ที่นี้คือจะมาขึ้นอีกแล้ว มันเริ่มจะตอมแล้วพรุ่งนี้ก็โรยแล้ว บานอยู่มือเดียวก็โรยแล้ว นี่ยังไม่เหม็นเท่าไรนะนี่ อืมจนจังน้อยพุ่น แมงวันจะเต็มเลยแหละทีนี้ มีหานิ้ว เห็นมาเริ่มเหม็นละ กินออก ยังศูนย์ยังติดอยู่เลยเนี่ย ศูนย์ยังติดอยู่เลย บายโย บายโยวันนี้ ให้โชคไอ้ล่ะ ซื้อเอานะ ที่ที่เสียงก็ที่มีแค่เลขที่ชอบว่าชื่ออายุเจ้าของจะอายุสี่ไอ้ห้าสิบสี่ปี เพราะมันออกวันเกิดไปแล้วก็เหลือพศเกิด ศูนย์เก้าเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อันนี้เห็ดมันมายังไงนี่ครับ
ไม่รู้ ป้าก็ไม่รู้กันก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละป้าก็เพิ่งเห็นก็เห็นแต่ในโทรทัศน์แล้วว่ามันเคยไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้ ก็เพิ่งเห็นว่ารดน้ำไปรดน้ำมาเอ้า เฮ็ดอะไรมันเป็นอย่างนี้เองก็ตกใจจุดนั้นเองก็เลยไม่ได้บอกใคร
อืม
ได้บอกใช่ใช่มันมาดูให้ แต่ที่นี่เองได้ดูไปอีกทีเอ้ามันมีเบี้ยมันอยู่อีกอันนึงอ่ะเองก็คิดว่ามันเดี๋ยวมันก็ออกตามๆกันมา ป้าก็ยังไม่ออกเพิ่งมาออกเนี่ย
อืมแล้วแล้วตรงนี้มันเคยมีเห็ดมีอะไรมาก่อนไหมตรงนี้
ไม่มี เพราะมันก็มีแต่ต้นไม้พวกมันนี่เลยนี่ เคยเห็นในโทรทัศน์อยู่ที่นึงอ่ะเนี่ย แล้วก็เองก็แปลกใจไปทำไมมาขึ้นตรงนี้เขามาให้โชว์แต่ก็ไม่เคยถูกหวยเด้
อืม
นานแล้วเพิ่งมาถูกงวดบางหันแหละ
อืม
ร้อยกว่าบาท ซื้อเลขวันเกิดเจ้าของ
แล้วงวด งวดที่แล้วก็ถูก
ถูกที่พามาดูน่ะถูกเล่นไม่เคยถูกตั้งนานน่ะเด้นั่นน่ะนานแล้วไม่เคยถูก
อืม
เมื่อถูกนี่แหละ